สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ที่ทุกคนนั้นรู้จักดีแน่นอนนั่นคือหมิงฮะ เป็นฮีโร่ support ที่ไม่มี ซี ซี ไม่มีไง skill stun อะไรเลยนะ มีแต่ support อย่างเดียวนะ จะไปทางเวทก็อืมไปยากเหลือเกินนะ วันนี้ก็เลยจะแนะนำเซต full tank ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครลองเซตนี้แล้วอืมรับรองนะยืนแทงยืนนานแน่นอน และนี่คือเซตที่ผมจะใช้นี่ก็ประมาณนี้นะก็ออกเป็น เซตแทงร้อยเปอร์เซ็นต์นะกัน damage กันเวทด้วยนะ เออ แล้วก็พลังแฝงก็ตามนี้เลยออกแท้งเลยแล้วนะ อืม แล้วก็ skill ที่ออกไปจะเป็น skill heal นะ เพราะว่าหมิงมันก็ ulti มันก็ heal ได้นะสำหรับเออพวกเดียวกันนะ ถ้าไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามก็จะเป็น damage แทน ซึ่ง damage มันก็น้อยมากๆ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปกด solo rank กันเลย อ่ะวันนี้เราก็จะได้ยืนคู่กับ Violet นี่ Violet ก็จะเป็นฮีโร่ late game นะ เราก็ขั้นแรกเลยนะ support เลย แต่เราต้องดู อากิริยาของ Violet ด้วยนะว่าจะเป็นสายยังไงนะ ถ้าสายเติร์นแหลมเราก็ต้องเปลี่ยน skill สองเป็นเอ่อเป็นการป้องกันแทนนะ เพื่อยื้อชีวิตของ Violet นะที่จริง skill สองของโล่นี่เป็นเอ่อต้องใช้กับแท้งนะ มันถึงจะยืนได้นานขึ้นถ้าเป็น เอ่อถ้าเราจะปั้นเอ่อยังไงวิโอเลตนะต้องต้องดูสถานการณ์ด้วย แต่ตอนนี้ผมใช้เป็นเอ่อ buff การโจมตีแทนก่อนตอนนี้ต้องยืนแทงก่อน เออยืนแทงให้วิโอเลตยิงฟรีก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหวิโอเลตไม่ถอยเลยอะ เราจะไปก่อนนะเนี่ยเรียบร้อยไปครับแบบนี้ เรียบร้อย วิโอเลตก็จะไปด้วยฮะดูทรงแล้ว เออไม่น่ารอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง อืม แหมเอ้าวิโอเลตได้ไหม ได้ฮะ เออหิวอ่ะเขาก็หิวเหมือนกัน เออ ก็ต้องดูกิริยาของของ carry แต่ละคนด้วยนะ มันก็ซึ่งเป็นการยากมากนะสำหรับสาย solo rank นะ ถ้าเจอ carry ดีไปก็ดี ถ้าเจอ carry ปั้นยากก็ยากนะ เออ ส่วนฮีโร่หมิงนั้นจะเป็นฮีโร่ยังไงอ่ะ มันก็จะ roam ยากหน่อยนะ เพราะว่ามันต้องยืนคู่กับตัวทำ damage นะ ทีมมันถึงจะเกิดนะ ถ้าเราเดินลงไปลงมาแล้ว เออยังไง แล้วไม่เกิดเนี่ยซวยเลยนะ เออ แต่ตอนนี้ก็หวังพึ่งเอ่อ ยังไงคิสซี่ลงมาช่วยนะ mage คิสซี่นะแต่ก็ดูสถานการณ์เขาก่อน เราก็จะยืนคู่กับเอ่อวิวเลตเป็นหลักนะปั้นวิวเลตเป็นหลักไปก่อน โอเคมาแล้วเขาเห็นแล้วเห็นแล้วปึ๊บปึ๊บโอ้โหวิเลตไปก่อนเลยไม่ถอยฮะวิเลต ไม่ถอยเลย ยังไงครับวิเลตอือหือหิวจัดครับวิเลต ปึ๊บปึ๊บได้ไหมได้ไหม ต้อง buff แล้วอย่างนี้ buff เป็นเกาะ buff เกาะแล้ว buff เป็นการป้องกันแทนแล้วฮะ เออ damage ไม่ไหวฮะอืมมาอีกข้างนาคอสต้องยืนรับ damage ก่อนอือหือเจ็บหนักครับช่วงนี้ โอ้ย โชคดีเรายิงกันติดอันโหลดมาแบบนี้เรียบร้อยฮะเราได้ kill โทโร่ มั่นใจตัวเองสูงฮะ เมื่อกี้เราใช้ ulti ใส่ยังไงใส่วิวเลตทันนะวิวเลตก็จะ เพิ่มเลือดแล้วเราก็จะลดเลือดนิดนึงแล้วก็ค่อยรีตามนะ ยังไงยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินมาไกลละวิวเลตตามทันไหมโอเค buff วิวเลตก่อนตอนนี้ buff เป็น buff เกาะ สไตล์การเล่นผมก็จะประมาณนี้จะเดินคู่กับตัวที่เราจะ support นะ อย่างเช่นถ้าเราจะเดินคู่กับ mage แล้วก็เดินคู่กับ mage ไปเลยนะเออให้ mage เดินขึ้นลงลงไปเลน carry เองนะถ้าเจอ mage เล่นเป็นนะถ้าเจอ mage แช่เลนก็ลำบากนะโอเคแล้วก็แก้ตามสถานการณ์ไปก่อน ตอนนี้เราต้องยืนเออไงอะ sup ให้วิลเลตเกิดนะเพราะว่าวิลเลต ต้องเกิดท้ายเกมจริงๆนะถึงจะแรงนะช่วงต้นเกมก็อย่างที่เห็นแล้วนะ เออ แล้วก็จะยืนประมาณนำหน้าวิลเลตไปก่อนนะ เป็นตัวรับ damage นะเพราะเราออกเซตแทงไปแล้วนะจะไปยืนหลังเอ่อ carry ไม่ได้ ยังไงโทโร่มา ถอยครับถอยโอเคยืนฮะต้องยืนรับ damage โอ้โหวิเลตเราไม่ไม่ไม่ยืนทำโซนเลย ยืนขาตายอย่างเดียวเลยฮะ ไปไปไปเพิ่มเลือดไปครับ โอเค ช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงลำบากหน่อย โทโร่พุ่งมาอีกแล้ววิเลตแล้วก็ยืนนำหน้าอีกแล้วฮะ เออถึงจะมี buff ก็เถอะนะ ปึ๊บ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  เอาตามก็ตามฮะแบบนี้โอ้โหมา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  อุ้ยทูเลนมาเอายืนรับ damage ได้อยู่อะอ่ะได้ก็ได้อะ โอเคเมื่อกี้เราใช้ ulti ยัดเอ่อวิวเลตไปฮะ ถึงอยู่ได้ฮะ ไม่วิวเลตเราก็แหลมเหลือเกินเอาโทโร่มาเรียบร้อยเราได้อยู่ โอ้ยวิวเลตเราก็ เห็นเรา buff buff เกาะให้นี่ ยืนแหลมจริงๆฮะ โอเค เราต้องเปิดพุ่ม อืมรับ damage แทนก่อนหรือมันเล็งใส่เราอะน่าจะเล็งใส่เราแหละ โอเคช่วงนี้ก็ เริ่มตึงแล้วนะสกอร์ ตอนนี้เจ็ดต่อหกนะถ้าช่วงแรกใครเล่นดีก็ได้ไปโอเควิเลตได้ kill โอเคเราแค่ดันก็เออดันป้อมไปแล้วนะ โอเคช่วงนี้รู้สึกว่าเราจะได้เปรียบนะโมเมนตัม โทโร่มาอีกแล้วบอกแล้วใครแจกก่อนแพ้ก่อน ปึ๊บปึ๊บเคลียร์ creep อย่างเดียว เนี่ยหมิงมีแค่นี้ฮะไม่มี skill ซีซีหรือว่า stun อะไรเลยนะ ก็นี้เปล่าๆฮะกดตีธรรมดานี่แหละฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถอยก่อนถอยก่อน กดตีป้อมอย่างเดียว เวเลตตีป้อมก่อนโอเคน่าจะได้แล้วจังหวะนี้ สวย โอเค ช่วงต่อจากนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะแต่เราต้องเอ่อ ไปตรงเลนกลางก่อน โอเคแล้วก็จะไปช่วยที่เลนกลางก่อนตอนนี้ตอนนี้คิสซี่กำลังไล่ล่าทูเลนอยู่ สวยนะคิสซี่ได้แล้วก็เคลียร์ creep เลนกลางไปด้วย อ่ะ ระหว่างที่รอวิลเลตนะก็ช่วยคิสซี่ไปก่อน เออช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางเกมเอาเอาโทโร่เปิดอีกแล้ว อืมได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา skill หนึ่งมาแล้ว buff วิลเลตเลยฮะไม่คิดอะไรมาก ก็ไปเรื่อยฮะ ปึ๊บปึ๊บ พยายามยืนรับ damage ให้ให้วิลเลตนะให้วิลเลตอยู่นานที่สุดนะ ภารกิจของเรา โอเคตอนนี้ถอยก่อน โอ้ยทูเลนมาทูเลนมาต้องยืนรับ damage เรียบร้อยทูเลนคิดซี่ได้ไปข้างหลังนาคอสมาจะล้วงล้วงเหรอยืนยืนยืนบังไว้เรียบร้อยวิลเลตคิว เออสวยฮะ ต่อไปก็รอคลิปเดินเข้าแล้วก็เคลียร์ป้อมไป ยังไงอืออาริ เอออาริก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนานแล้วนะ โอเคฮะคลิปเดินเข้า ต้องเข้าแล้วทำอะไรฮะวิลเลตมาฮะมาช่วยตีป้อมกันก่อน สวยเอาโทโร่เปิดต้องยืนรับ damage กดล้างด้วย ปึ๊บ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 ยืนรับ damage ไว้ก่อนได้สวยฮะ เออเมื่อกี้อาลีโดดใส่กลางวงนะกับโทโร่ก็โดนคิวไปฮะ นาคอสโดดมายืนบังไว้ก่อนสวยฮะจังหวะนี้ เอเวอรี่ได้ ปึ๊บปึ๊บอืมเขาเริ่มเขาเริ่มเขาเริ่มอยู่ไม่เป็นแล้วฮะ เอาทำเท่าไหร่ฮะทำเท่าไหร่ก็ไม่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 ถูกคิวอีกทีนะสำหรับวิลเลตนะ เออถ้าเรายืนรับ damage ดีนะ อืม อุ้ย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 เมื่อกี้เห็นนะเห็น โชคดีฮะเอาตัวมาบังทัน เกือบโดนวิลเลตแต่ตอนนี้ก็ยืนรับ damage ไปก่อน อืมโอ้โหเลือดเรากำลังรีอยู่ใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงยังไง ใช้ ulti ยัดใช้ ulti ยัดวิวเลตไปแล้วฮะเราเลือดรีก่อน เอานาคอสจะล้วงเหรอเรายืนบังไว้ก่อนเลยอืมเอาไม่อยู่ไม่อยู่เราได้อยู่ อืมจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหน่าเสียวน่าขวานนะ มายังไงล้วง buff ฟ้าหรือไงมามาโทโร่ก็มาก็มาฮะ หลุมก็หลุมฮะแบบนี้ โอเคเซตก่อนเริ่มมาปึ๊บปึ๊บ ต้องตามคิวฮะแบบนี้โทโร่ไม่รอดฮะเกิดแล้วฮะวิวเลตแบบนี้ บอกแล้วฮะวิวเลตมันท้ายเกมจริงๆนะถ้ามีของถ้าเราปั้นเกิดนะถ้าคนเล่นเป็นด้วย แล้วก็ไปเรื่อยๆฮะ ตัดคลิปตัดอะไรไปก่อน ตอนนี้สกอร์ก็ไหลแล้วนะสิบแปดต่อหกนะช่วงแรกก็สูสีกันหน่อย มันอยู่ที่นี่จริงๆอ่ะโอ้โหยังไงนาคอสนาคอสจะล้วงเหรอไม่รอดอาลีอาลียืนบังรับ damage ไว้ก่อน ยืนโซนไว้ยืนโซนไว้อยู่สวยปึ๊บปึ๊บโอ้โหยืนโซนอะไรแบบนั้นนะวิโอเลต เอาโทโร่มากดล้างก่อนไหมยังไม่ยัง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 ไงโทโร่โทโร่ถูกลุมฮะสี่หนึ่งเรียบร้อย โอ้โหไหลแบบนี้เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยเลยฮะไหลจังหวะนี้ฮะ ก็จะปิดเกมแล้วไม่อยากไม่อยากลีลาแต่ว่าคลิปมันจะหมดก่อนหรือเปล่า โอ้คลิปหมดก่อนนะ เราคลิปเดินเข้าฮะ โอ้ยแต่ที่รู้ฮะวีเลตเกิดแล้วฮะไม่ต้องอะไรมากแล้วสบายแล้วเท่ากับชนะไปแล้วฮะ แต่จะลีลาอาลีเข้า ยืนรับ damage ไปก่อนเรียบร้อย ยังไงจังหวะนี้โทโร่จะเข้าอีกไหมโทโร่เข้าอีก เปิ๊บเปิ๊บกดล้างไปก่อนเลยเออเออไงโทโร่ ต้องต้องยืนบังอ่ะตอนนี้วิลเลตอยู่ไหนฮะมวยหมดแล้วเออ โอเควิลเลตยังรู้ฮะ พูดง่ายฮะเอาวิลเลตให้แข็งก่อนฮะ โอเคกดฮิวให้เพื่อนก่อน ก็ไม่อยากจะลีลาอะไรแล้วมายังไง เอาไม่เอา ตอนนี้เรายัง buff วิลเลตอยู่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวเรียบร้อยแบบนี้ยืนนะยืนแทงเดียวตีป้อมไป เรียบร้อยฮะวีเลตวีเลตเกิดเท่ากับชนะฮะเกมนี้ เออ ก็จบไปแล้วชัยชนะก็เป็นของเราครับ victory ก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งดาวนะก็เป็นดาวที่ยากมากๆในช่วงนี้นะไม่ค่อยได้เล่น rate เกมของเราก็อยู่ที่ เก้าจุดเก้า นะเออที่กับปั้นวิวเลตจนได้ เอ็ม วี พี นะ ส่วนตัวเราก็ช่างมันนะเอาชัยชนะเป็นหลักก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับตัววิวเลตด้วยแล้วก็ rate เกมอยู่ที่ เก้าจุดเก้า แล้วก็ kill ไปสามตายหนึ่ง assist ไปสิบเจ็ดนะ ส่วนวิวเลตก็ kill ไปแปดนะหืม assist ไปสิบสอง rate เกมอยู่ที่ สิบสามจุดแปด เออก็เซตนี้ก็จะยืนกันแข็งหน่อยนะมันก็เหมือน tank นะนะ tank support นะพูดง่ายๆเลย ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ